ถูกและดีมีอยู่จริงกับ skin ใหม่ซานิสอันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็ skin นี้มีชื่อว่า Beckoning chime of dragon Zanis นะครับ ก็เป็น skin ที่ไม่ต้องสุ่มนะทุกคนอันนี้ก็คือราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองทุกคนถูกมาก เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงอลังการตระการตาแค่ไหนนะ ก็ก่อนอื่นใดๆก็ซื้อเลยนะฮะวันนี้ก็สำหรับ skin นี้ไม่ต้องสุ่มนะ เราสามารถซื้อได้เลยในราคา แปดร้อยเก้าสิบ คูปองนะทุกคน จัดไปเขาเรียกว่าเป็นนักล่ามังกรหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ นี่เป็นไง อย่างเท่ ก็คือซื้อ skin ก็จะได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับ ก็ตามธรรมเนียมนะครับ เราจะไปทดลองฮีโร่กันก่อนที่เราจะไปเล่นจริงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะทุกคน มาแล้วไหน อย่างแรกคือลอง warp โอ้โหแปดร้อยเก้าสิบคูปองอะ warp แบบนี้เลยเหรอ โคตรเท่ เฮ้ย อันนี้เดินธรรมดาก็จะมีมังกรมาด้วยนะฮะ เออ skill หนึ่งเป็นไง วิ่งมามีออร่าปึ๊บปึ๊บอืมปาดไปก็จะมีเอฟเฟกต์แบบแสงแสงรอบตัวอย่างนี้นะ ไหน skill สอง skill สองก็จะคล้ายๆกับ แบบท่าเนี้ย skill สองก็ฟึบแบบนี้นะทุกคน นี่ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา skill สองอีกที อืม skill หนึ่งปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเรามาลอง ulti กันทุกคน อืมฟาดออกมามีมังกรเด้งขึ้นมาด้วยนะครับโคตรเท่อันนี้ลองดูลองดูอีกทีนะ นี่มีมังกรเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่มีมังกรเด้งดิ มีมังกรลอยขึ้นมา เออ เอฟเฟกต์ warp สวยมากทุกคน สวยจริงสวยจริง กับราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองได้ขนาดนี้คือแบบสุดยอดมากเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงนะ เพราะเอฟเฟกต์มันน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตามสไตล์นะฮะ กด normal เราจะเอาซานิสไปป่ากันนะทุกคนแหมเอฟเฟกต์ เปิดตัวอย่างเท่เลย เอาเรื่องมากนะทุกคน คือที่ดีคือราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบอะยอดอะดูดิ มันอะไรขนาดเนี้ยพี่ชายโหหล่อเท่เกิน อ่า งาน art ตรงหน้าโหลดไม่ได้ขยับนะครับ แต่ว่าสวยนะ เอาจริง สวยจริง สวยจริง มีความแบบนักรบชายหนุ่มสุดเท่ มาแล้วทุกคน มาดูในเกมจริงกันว่าเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ตอนเล่นจริง ไป โอ้ยตายเลย แต่ได้อยู่นะครับ เพื่อนได้คิวเยอะ โอ้ย เห็นเลย มันไม่กลับมากันแล้ว ชนะแล้วทุกคน เย้ ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับ skin ใหม่ซานิสนะครับ Beckoning chime of dragon นะ ก็คือสรุปเลยนะ สวยถูกและดีมากๆ คือใครที่แบบอยากได้ skin สวยๆ แล้วงบไม่ค่อยเยอะอ่ะ คือ skin เนี้ยคุ้มมากนะครับสำหรับคนที่เล่นซานิสอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องจัดให้ได้นะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มีเอฟเฟกต์ warp มีเอฟเฟกต์ skill ต่างๆ สวยมาก แล้วก็เนี่ยโมเดลตัวละครคือเท่มากนะครับ ตอนเดินมีมังกรบินตามด้วยอย่างเงี้ย คือสวยมากจริง อยากให้ทุกคนมีนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องสุ่มด้วยอันเนี้ยไม่ต้องใช้ดวงนะ เออ แล้วก็ใช้เงินไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น skin อะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย